สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา เอ เอ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กับผมโซเฟิร์สนะครับ เพราะว่า เอ เอ ไม่มีสักคนเลยตอนนี้ ก็คือเดี๋ยวจะมีเนี่ยต้องต้องต้องไปรับพี่แบงค์นะครับ เพราะว่าพี่แบงค์นัดมาตึก แต่ว่ามันไม่มา มันให้ไปรับ เดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้เนี่ยว่าเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะขับรถไปรับเขามาพูดคุยกับเราในรถนี้นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมมากมายเลย อยากรู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวรอชมนะครับ
ทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเอ็ดวินนะครับกับ
สวัสดีครับ โซเฟิร์สนะครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆแล้ว
ครับผม อ่า
ชื่อวง
Yes and Yes ผมบอกแล้วไอ้วงเนี่ยแม่งกวนตีนทั้งวง จริงๆอะก่อนจริงก่อนก่อนจะเปิดเนี่ยผมมาจริงมีนั่งคุยกับน้องมาแล้วนะจริงๆเออแล้วไปคืนหมวกกูด้วยไอ้ตินเออมึงเนอะ
อ่า ก็มีก็มีคุยกันเล็กๆ ให้พี่ใส่เหรอได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
เอา เอา ไอ้เหี้ยกู
กูบอกไม่ได้กูเป็นออกเทน
กูเหมือนผู้ป่วยมะเร็งมากเอาเป็นเหี้ยเลยให้กูแต่งตัวเป็นแจ็คสันหวังเลยบ้าปะเนี่ย
นี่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 เค้กใส่แบบนี้ให้เขาหน่อยเขาฮิตกันสมัยก่อน
เออ เอ อจัดมา
สมัยก่อน
จัดมา
โอ้โห
เออ
เออนะ
ดอบพี่ดอบ
ดัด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 อย่าบ้าอย่าบ้าอย่านรก
โจ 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 เฮ้ย
อย่าบ้าอย่าบ้าอย่าสกปรก
ได้ตกยังวะ เฮ้ยพอ
นะครับเราอยู่กับน้องๆ Yes Indeed นะครับผมนะฮะก็ต้องบอกเลยว่า
ใช่แล้วครับผมก็เมื่อกี้ไปไปยืนรอมาด้วยนะฟังน้องร้องเพลงมา
จริงๆ ฟังมาก่อนแล้วฟังมาก่อนแล้ว
พอมาก
มันเรียกว่ามันเลย
สุดๆมัน
ถูกต้อง
มัน
มันเลยค่ะ
หน้ามันเลย คนยืนกันบานเลยเบียดเบิดเฮียแล้วดูหน้ากูมันแผลบเลย
เออแฟนคลับน้องเขาเยอะแฟนคลับน้องเยอะมากเยอะมากครับ
ครับผมแฟนคลับแฟนคลับเยอะแฟนคลับเยอะแฟนคลับเยอะให้น้องแนะนำตัวสักหน่อยครับแต่ละคนทีละคน
ทีละคนก่อน
สวัสดีค่ะแฟนคลับ Yes Indeed เป็นนักร้องนำวง Yes Indeed ค่ะ
อ่า
สวัสดีครับผมตินภูจิตนิรันดร์เป็นมือคีย์บอร์ดครับ
อ่า
สวัสดีครับ เลยศกรมือกีตาร์ครับผม ครับผมพอละกรครับเป็นนักร้องนำแล้วก็มือกีตาร์ครับ
เออ
สวัสดีครับผมมังกรราชนนท์เป็นมือกลอง
มึงหลับเปล่าวะ
หายใจ
ไอ้มังกรมันหลับเปล่าวะเมื่อกี้
มีโทรโข่งปะ
เออ
อันนี้เรียกหายใจ
ยืมหน่อยยืมหน่อย
มังกรพี่ขอว่าขอเสียงแบบล่าเริงกว่านี้แบบคือเข้าที่ขอแบบ
เออขอแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาตอนเขาชอบโรโมโซนิกมากให้เขาพูดเป็นโรโมโซนิก
เฮ้ยเอา
เออ
ดีพอดีอ่ะขอขอฟังแบบโลโมโซนิก
เอาเอาเอาแบบพี่บอยพูด
โรโมโซนิกเนี่ย
เอาเอา
เอาเร็ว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 
เออ โรโมโซนิก
เออแต่ก็ยังดูก็ยังดูไม่ค่อยมีแรงนะ
มันก็ยังเหนื่อยๆอ่ะเนาะ
เออเออก็ยังดูเหนื่อยๆนะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เราก็ได้อยู่กับน้องๆแล้วนะครับ
ใช่วันนี้เราจะมาทำการสัมภาษณ์น้องๆให้แฟนๆคลับเนี่ย
ถูกต้อง ครับผม
ได้ได้รับรู้ว่า
ใช่
เฮ้ยอยากรู้อะไรลึกๆหรือว่าอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเป็น
ครับผม
secret ของน้องบ้างเราก็จะแอบแอบถามเออใช่
คือได้รู้จักน้องมากขึ้นดีกว่าอย่างนี้นะครับมาอย่างแรกเลยวันนี้ขอถามก่อนเลยแล้วกันว่าเอาจริงก็ว่าคนดูหลายคนอยากรู้จักบางทีคนในวงการเกมบางคนเนี่ยเขายังรู้จักเราแบบไม่ลึกพอดังนี้ขอถามอย่างแรกเลยครับผมมารวมตัวกันได้ยังไง
ครับผม ใช่
คือหนูสองคนพี่น้องกัน
ครับ
ใครเป็นพี่น้อง
พอ
ใครอะ
กับใคร
พอ
ผมครับผม
อ๋อเราเป็นพี่น้องกัน
อ๋อแพนฮอต
ใช่ เป็นพี่น้อง
อ๋อแพนกับ
อ๋
กัน
พอเป็นพี่น้องกัน
อ
แล้วพอทีนี้ก็แบบทำอัด cover กันใน
ครับผม
YouTube เนี่ยแบบอัดเพลงทีเนี้ย
อ่าครับผม
มันไม่ดัง
เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงแรกที่อัด
วันเกยตื้น
วันเกยตื้น
วานเคย
พี่แบงค์หนึ่งจัดไปหนึ่งสเต็ป
ก็ไม่นาน
เฮียเอ้ยส่งมา
มีวานตัวหนึ่ง
อ่ามีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำดวงอุราว่าที่เคย
เฮ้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  แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
มันพยายามเออนะแม่งกวนตีนทั้งวง
เพื่อถอดเลย
เชื่อกูดิบอกแล้วมันกวนตีนมาดูมึงเชื่อกูเหรอวะมันกวนตีนทั้งวงเจอหน้ากูครั้งแรกมามองกูบอกพี่แจ๊ดด้วยเนี่ยพี่แจ๊ดด้วยเนี่ยเออไอสัตว์บ้าหรือเปล่า เออ
ใช่เพราะทีเนี้ย
อ่า
เพราะที่
อ่า
ครับผมต่อ
มังกรเป็นเพื่อนของพอสมัยประถมแล้วก็แบบชวนชวนกันมาเล่นเพราะ
อ่า
อ๋อ
ว่าขาดแบบ
อ่าแล้วคืนไหมแล้วคืนไหม
ขาดมือกลองเอ้ยขาดมือกลอง
คืนไหมไม่หมวกพี่อะคืนไหมเออคนละอัน
กลอง
ใส่ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ไว้
เออ ไม่ได้เรื่องเรื่องไปต่อ
ใช่แล้วพอทีเนี้ยเลเป็นเพื่อนของหนู
ครับ
อ่า
เจอกันใน
เจอกันเลยครับ
แอปแอปหาเพื่อน
หาเพื่อน
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
พิรุธอะไร ไม่เคย ไม่เคยเลย แล้วก็เป็นแอปคุย
อ่า
ใช่
เพื่อนทั่วไปแหละ
เออแอปหาเพื่อนแหละจบจบ
ใช่
อ่ะต่อ
จบไป
แล้วก็แบบเลแบบเงาเงาก็เลยแบบ เล่นดนตรีอยู่แล้วก็เลยมันร่วมแจมเพราะว่าตอนนั้นโควิดไม่มีอะไรทำใช่
ครับ อ๋ออ่าอ่าอ่า
แล้วพอนี้พวกเรารวมตัวกันเล่นสี่คนที่ เอช ที วันลอยกระทง
ครับผม
น้องตินไหนเล่า
อ่าต่อ
เดินมาดูอยากเล่นเนี่ยขอเขาเล่น
พี่วงเฮียเลยใครอยากให้เดินเข้ามาเล่นกันได้เหรอเนี่ย นั่นหมายความว่าถ้าวันนั้นพี่เป็นไอตินก็หมายความว่าพี่ก็จะอยู่ในวงนั้นด้วย
เราเรารับหน้าตา
โอ้ยตายแล้วหน้าตาพี่ผ่านด้วยเด็ชื่อที่มาของวงล่ะแบบว่าชื่อทำไมถึงเป็น
อ่า
Yes Indeed อ่ะเออ Yes Indeed เออ
yes in แล้วก็ deed
Yes Indeed
ให้ทายว่ามันแปลว่าอะไร
ใช่ ใน deed แปลว่าอะไรวะ
ฮะ
นั่นน่ะดิ
ใช่ไหนดี
ใช่ใน deed
มันแปลว่าใช่แน่นอนอะไรประมาณเนี้ยใช่แบบใช่มันใช่ว่ะอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็แบบเรา
ทำไมมันแปลกๆว่า Yes
ไม่เหมือนแบบว่า
ใช่แน่นอนพวก
เหมือนตอนแรกอะคอมเมนต์เราไปดูในคอมเมนต์ว่าแบบ
อ่ะ ครับ
ครับผม
เออมีคนมาเมนต์ว่าแบบเอ้ยวงนี้มันใช่มันคลิกกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยดึงมาแบบ
อ๋อ
คิดคำว่าแบบมันควรเป็นคำอะไรใช่
อ๋อเป็นแสลงไป
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยใช่แน่นอนเพื่อน
ใช่
เออ
Yeah.
ไหนไหนไหนพี่แบงค์พูดใส่กล้องหน่อยเยอะอินดิ
อ๋อ Yes indeed yeah
นี่
This this ไม่มี S
ฮะ
this ไม่มี S
เฮ้ย เอาหมายความว่านี่ก็เลยเหมือนช่วยระดมหัวช่วยกันคิดมา
แย่ ใช่
ว่าเลยเป็นชื่อนี้
อะไรนะดมอะไรนะดมหัว
แล้วก็
ไม่ใช่
ระดม
ระดมหัวแล้วรวมความคิด
อ๋อ
แม่งเอ้ยกูต้องแบบว่าอารมณ์เหมือนกูต้องมีวุ้นแปลภาษาไทยเป็นไทยตลอดเวลา
เออ ไม่เราคุยกับเด็กวัยรุ่นก็อย่างนี้เนาะเพราะเองเองอายุเยอะแล้วอ่ะ
ผมวัยรุ่น
เองอายุเยอะแล้วมันจะไม่คุยกันไม่ได้
ผมแหมอายุเยอะ
เอายาวอายุเท่าไหร่นะตีอายุเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่
สิบห้า
สิบหก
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 สิบแปดฮะ
สิบหก สิบแปด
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 สิบเก้า
โอ้
สิบเจ็ด
ไม่ได้ถาม
ตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่าแบบเราฮอตกันมากเลยสถานะตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างแบบว่าโสดไหม
ครับผม จริง อ่า
หรือว่าแบบอะไรยังไง
เอาที่ตอบได้เอาที่ตอบได้ตอบได้
อ่าอ่าอ่า
โสด โสด พูดตรงไหน โสดหมด
เฮ้ยโอ้โห
เขาเรียกว่าสนิท
โอเค
แม่งสนิทเลย
เออเออเออ พอมองสามกล้องแล้วสนิทเลยกูไม่น่ามีใครแล้วเอาจริง
อ่ะยัง
โสดค่ะ
โส
มึงอะไรคือโสดขาวอะ
ด
โสดครับ
ครับ
เขาบอก
อ๋อสด
ครับ
ป้ากับเลน
ครับ
มังกรมังกรมังกร
นี่
โสด
มีแฟนครับอยู่สามคนที่บ้าน
ไอสัตว์นั่นหมาปะเนี่ย
ไม่ใช่พัดลม
ไม่ใช่
อ๋อเออก็ว่ามันเรียกเป็นตัวตกใจ
เออ
ของผมเหมือนพี่แบงค์ครับ
ครับผม
ไม่มีใครเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ยน้ำตาเกือบไหลแล้วใจไม่ ขอบใจขอบใจขอบใจ
เออเว้ย
อะไรเละเนี่ย
อ่ะเล่
ส่วนผมก็เหมือนพอดครับผมไม่มีใครเอาเหมือนกัน
โอ้ไอ้เหี้ยนี่อาภัพรักเนาะ กูเห็นไม่ขึ้นเวทีเลยสาวกรี๊ดมึงกูคิดว่าไอ้เหี้ยเขาเหยียบตีนเขาเปล่าวะ
เราก็ได้มีออกไปเล่นดนตรีหลายที่อะเนาะใช่
ครับผม
ครับผม
ไหมก็มีที่ไหนบ้างที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจที่สุดแล้วเพราะอะไรครับ
ว่าผมประทับใจทุกที่เพราะว่าทุกที่ล้วนมีความหมายกับผม
เอาหล่อแล้วหล่อแล้วหล่อ
ไอ้หน้าสัตว์แม่ง search ไหนวะที่ไหนใครอ่ะเป็นที่ไหน
เอเอเชียทีใช่ครับ
เอเชียทีแล้วเจอกันครั้งแรกหรือเปล่า
ทำไมถึงเป็นไอทีทิกอ่ะ
ก็เป็นครั้งที่เจอกันครั้งแรก
เอาเหรอ อ่ะแพนว่าไป
โอเคต่อ
ชอบสยามเพราะว่าเป็นที่ที่แบบคนกลุ่มเดียวกับเราเหมือนแบบวัยรุ่นอย่างเงี้ยมาเจอกันได้
ครับ
อ่า
ง่าย แล้วก็แบบสามารถรวมตัวกันได้ง่าย
อ๋อ
แล้วก็เป็นที่ที่เป็นที่แรกที่ทำให้เกิดวง
อ่า
Yes ไม่ใช่ มันไม่ใช่เกิด มันเป็นชื่อวง Yes Indeed ใช่
คน รู้จักที่นี่
เขาเรียกว่าเป็นทำให้เป็นเป็นที่ที่เอ่อทำให้คนมารู้จักเราเนาะ
คนรู้จัก ไวรัลใช่ ใช่
อืม
เรียกว่าต้นกำเนิดแล้วกัน
ใช่ค่ะ
โอเคมังกร
อ่า
ก็เป็นสยามครับเพราะปกติผมก็เดินไปไหนมา
เดี๋ยวกูไปล่ามให้ ก็ก็ชอบชอบที่สยามครับเพราะว่าเอ่อเดินไปไหนไปไหนก็อยู่ในสยามอะไรประมาณนี้แหละ
เออ ยังไงนะ อ่า
ปกติก็เที่ยวสยาม
ปกติก็เที่ยวสยามอยู่แล้วครับ
มึงไม่เคยเที่ยวที่อื่นเลยเหรอ
มีบ้างแต่ว่าชอบเที่ยว
มีบ้างครับแต่ว่าชอบเที่ยวสยามที่สุดแล้วครับ
อ๋อมีบ้าง อ่า
สวนสยาม
สวนสยามเหรอ
ทะเลกรุงเทพเหรอ
ใช่ครับพี่
อ๋อแต่ว่าชอบชอบพวกสไลด์เจ็ดสีอย่างเงี้ยเหรอ อ่า
น้องเล
น้องเว
ชอบ เอ เจ ที ครับผม
เอเชียทีค
เป็นที่ฝึก skill เรา
จริงเหรอที่ฝึก skill เหรอ
ไปเล่นสเก็ตบอร์ดเหรอ
ไม่ใช่เอาแบบไปซ้อมแบบที่ซ้อมกันเลยอ่ะเราเล่นตรงไหนอะตอนนั้นเล่นตรงไหนเอเชียทีก็บ้านพี่เมื่อก่อนบ้านพี่อยู่แถวเอเชียทีนะ
ใช่
ใช่ใช่
พี่ทำทำอะไรที่เอช
เออจริง
ดีพี่
อะไรนะ
ทำอะไรที่เอชดี
เมียทิ้งที่เอเชียที ร้องไห้อยู่
จริงปะ
เพียเพีย
เฮ้ยเรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงโอเคเ
เพียเพีย
อ่ะ
ราก็จะมาถามน้องๆเนี่ยว่าไอดอลเนี่ยที่น้องๆชื่นชอบเนี่ยเป็นใครบ้าง
ครับผม ครับ
ไม่ใช่
ได้
นะฮะ
พี่ครับไม่ใช่พี่
อ่า
เออไม่ใช่พี่อยู่แล้วแหละ
เออมันจะเป็นมันได้ยังไงล่ะ
กูร้องเพลงไม่ได้
เออ
เอาไหนลองหนึ่งสองสาม
ลองลอง
ร้อง
เลิกเถอะ
โอเคไอดอลของเรา
ชอบ วาแลนดอฟ
วานแอนดอ
อ่ามาแดดดอฟอ่าโอเค
รู้จักเหรออ่าเออ
ไม่รู้จักกูทำให้รู้จักไปก่อนเดี๋ยวน้องจะเออเห็นว่ากูดูมีความรู้
เออต่อเลย
ชอบ Three Man Down
ครับผมเกมมัน
Three Man Down
พี่กิตพี่กิต
ดาว โอเคอ่ะ เล
โยคีเพย์บอยครับ
ไอ้สัตว์นี่เป็นไง
โปนี่นายคล้ายนะพี่เขา
ไม่แต่ว่า
เออ
สภาพใครทุกคนเลย
ทรงมึงดูไม่ไม่ไม่น่าจะเข้าถึงนะมึงเก่ามากนะ
สภาพ สภาพมึงอายุสิบหกไม่
เออมันเก่ามากนะ
โยคีเพย์บอย
ไม่แต่น้องฟังจากอาจจะฟังจากครอบครัวไงพ่อแบบว่ามันพาฟังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ตายอย่างเงี้ย
พอแล้ว
Tattoo Colour ฮะ
อ่า
อย่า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 
ไม่เอาย่า
ย่า
ไม่เอาย่าไม่เอาย่า เอามาก่อนมาก่อนซะหน่อย
เอามังกร เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ที่ไหนล่ะ
เอาใส่เต็มไป
โชว์หน่อยทีนะเร็ว
เออเออเออ
ไม่ได้ต่างที่อะไร
มันก้นหายใจอ่ะถอนหายใจ
ที่มันเพิ่มนี้ขึ้นมาแค่นั้นกูเท่านั้นแหละ
พวกกู โลโบโซดา มันแค่ใส่เสียงสูงไปเอง
อ่าเฮ้ยก็ถือว่าได้ถือว่าได้อยู่น้อง
พี่แบงค์แบงค์โชว์หน่อย
น้องเป็นคนพูดน้อย
โลโมโซ
นี่ อะไรเนี่ย
นึกจะให้เล่นก็เล่นโลโมโซ
เออ เนี่ย
เฮ้
พอคือว่ากูขอ
โลโมโซนี่เฮ้ยเล่นด้วยเหรอ
เรามือซอ
เขาอยู่
เออนะ ไอ้เหี้ยเทปพี่ได้ไม่ได้สาระเหี้ยทั้งสิ้นแบบโซเชียลเลย
เออ เออคำถามเราไปเลยเร็วๆนี้นะฮะจะมีเพลงแบบว่าเป็น
อ่ายังไง ครับผม
official ของเราปะใช่ไหม
ก็
เออ
รอติดตาม
ต้องรอติดตามค่ะเป็นเซอร์ไพรส์
ครับ
เซอร์ไพรส์
เอาเหรอ
ใช่เซอร์ไพรส์พี่แบงค์
เฮ้ยไม่เอาอย่างนี้ถามก่อนว่าคือจะเร็วๆนี้ไหมหรือว่าอีกนานเลยหรือว่าแบบ
เร็วๆนี้แหละ
เออ
เออพี่เป็น feat ได้ไหมขอแบบเป็นแรปเนี้ยแรปพี่เป็นแรป
ได้
แรป
แจ๊บ
เลย
อะไรอะ
โยโจ
นะ
แรปอะไร
แรปเอกแรปเอกพันแรปหน้าใหม่อ่ะได้ไหมพี่แบบขอไปแรปท่อนแบบเราเว้นท่อนให้พี่นะแบบให้พี่สานเลยท่อนให้พี่สานเลย
ได้ ได้แต่ว่า
หนึ่งท่อนหนึ่งท่อนจัดไป
ได้อะไรมึงก็ซีซูตอบเออไอเดียซีซูตอบ
สั่นแล้ว
อะอะอะไร
สั่นแล้ว
อะไร
อยู่ดีมา
มึงอะไรของมึงไอ้ตินอยู่ดีก็โผล่โผล่มาอมฟันเดิมสาแล้ว
มันไม่มัน
ผมฟัง
ใครจะไปทันมึงอ่ะเออ
ไหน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 พี่แบงค์ cover เป็นตินหน่อย
นะ
cover เป็นติน
เมื่อกี้โผล่มาตั้งใจหน้าตั้งใจกูมากเลย
โดนแฟนคลับเขานะโดนแฟนคลับเขานะ
ขอโทษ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 
เออบูลลี่บูลลี่บูลลี่
อ่าตอบว่ายังไง
อ่า น้องๆเนี่ยเล่นเกมกันบ้างไหมเคยเล่น
ครับผม
มีประสบการณ์การเล่นเกมมาบ้างไหม
หนูไม่เคยเลยอ่ะ
เล่นเพื่อนเล่นแต่เพื่อน
ไม่เคยเลย
เฮ้ยตั้งแต่เอ้ยเอตีนแอบไปหยอดนะ
นั่นมึงนั่นมึง
เออนั่นมึงไอ้เหี้ย
กูไม่เล่นกับเพื่อนมันกระจอกเกินไป
อะไรมืออะไรมืออ๋อ
อ่าไม่เคยเล่นเลยอันนี้
ไม่เคยเล่นเลยใช่
น้องเต้น
เคยเล่นแนวโมบ้า
ไม่เคยเล่นเกมแต่เป็นแนวอื่นแนว MOBA
อ่าแนว MOBA อ่ะแล้วยี่ใครเล่น Apex Mobile บ้างครับมีไหม
เออใครเล่นไหม
อ่า
อ่า
อย่างน้อยมีคนเล่น Apex Mobile เว้ย
เล่นเหมือนกันในคอมก็เหมือนกันเหมือนกันเลยเพราะว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่แบงค์เนี่ยเล่นกับน้องๆ
อ่า ได้ครับผม โอ้
โอ้
ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้
ลง
ย
ลงรถไปเลยลงรถไปเลย
เฮ้ยก็บทกูเออมึงบ้าหรือเปล่า ไอ้ที่นี่ไล่พี่ก่อนแล้ว
แล้วก็ผมเนี่ยผมเนี่ยจะเป็นโค้ชให้ก็
ครับผมอ่าจากวันนี้เดี๋ยวเราไปโดด Apex Mobile เล่นกับน้องๆแล้วกันเดี๋ยวผมจะลงไปเล่นด้วยแต่ว่าเดี๋ยวให้เฟิร์สเป็นโค้ชแล้วกัน
ใช่ เล่นกันในรถเลย
เล่นกันในรถเลยระหว่างแบบนั่งรอแบบว่าบนรถไประหว่างทางนะครับจะได้แบบว่าฆ่าเวลาได้ชิวๆสนุกกันไป
อ่า ใช่ ระหว่างรอ เรียกว่าเล่นได้ทุกที่ทุกเวลา
นะครับผมโอเคครับมาน้องๆมามาเข้าเกมมาเข้าเกมเข้าเกมเข้าเกมมามามา
อืม นี่เลยนี่นี่พี่ดูผมแต่งตัวไปเนี่ย
เฮ้ยมีตุ๊กตาหมีด้วยเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยเพลงเพื่อนกูนี่
เฮ้ยคริปโต
อ๋อ
คริปโตเนี่ยตัวละครใหม่
เทรดเหรียญอะไรอะ เทรดเหรียญอะไรอยู่คริปโตเทรดเหรียญอะไร
ไม่ใช่ตัวละครชื่อคริปโต
อ๋อคริปโต
ใน Apex Mobile เนี่ย
อ่ะแล้วมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ก็ตัวใหม่เลยนี่เป็นสไตล์หนุ่มเกาหลีเหมือนผม
อ๋อ
หายไปแล้ว
จุดเด่นของเขาเนี่ยคือ
ไอ้ที่ไปโดนอะนะ
ใช่โดนอ่ะรู้ดิ
เออพี่แต่
รู้เคยเล่นอยู่เล่นอยู่ตลอด
แต่
โดน
น้อง
แต่
ตัวโหด
ไอ้ที่เกมดี
ตัวโหดต้องลองต้องลอง
เกมมันดีเกมมันดี
แต่พี่หน้าเหมือนหนุ่มเกาหลีเลยอะ
ตาถึง
อันนี้หน้าเหมือนลุงกรีดเกาหลีนี่กรีด
กรีด
กรีดที่แบบว่าไอ้พวกแบบว่าพวกต่างประเทศ
กรีดกรีด
กรีดยางอยู่ใต้บ่ปลอดภัย สัตว์ที่มองกูเป็นหนุ่มบาวสาวปานมามาเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง
อ่ะเข้าได้ไหมเข้าได้ไหม
ได้ได้ได้
โอเคได้แล้วนั่นแหละกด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 เข้าไป อ่านั่นแหละลุย
มามาโดดโดดโดด
เออเด็กกอบอยอยู่เนี่ย เอามา
มาครับมาฮะ ลุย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 ฟาร์มก่อนเลยน้องฟาร์มก่อนเลยฟาร์มก่อนเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ฟาร์มก่อนเลย
นี่ตรงนี้
ไม่ต้องสอนกูเล่นเป็นมึงก็สอนพวกหลังๆกูจะสอนกูทำเหี้ยอะไรกูเล่นเป็นเออมึงไปสอนน้องนุ่น
น้องเขาเก่งเชื่อผมดี
ไม่ไม่ไปสอนน้องนุ่นไม่ต้องสอนกู
โอเคโอเคโอเค
เออคนที่น่าสอนก็ไม่สอน
ตรงไหน
เอาเลยแล้วเองเลยเลือกจุดเลยพี่โดดตามเลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย เลือกเลย
เลยโดดไปเลยโดดไปเลยโดดไปเลย
เล่โดด
กดปุ่มไหนโดด
เล่โดด
กดตรงนี้กดตรงนี้
เล่
ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หรอตรงตรงไหนวะ
มันเกาะไปกับคนอื่นมั้ง
กูว่ากูไม่น่ามาโดดกับตี้นี้เลยว่ะ
ตรงไหนวะเนี่ย
ปุ่ม
เออไป
เอาแล้วทิ้งเพื่อนหมดเลย
ทิ้งไปเถอะเล่น
ไปอยู่แล้วพี่แบ๊กไม่เอา
เออดีนะให้กูโดดไปทำเหี้ยอะไรอ่ะเออไม่รักตี้เลย
ยิงพี่แบงค์เลยยิงพี่แบงค์เลย
ตีเดียวกัน
ไอ้พอมึงได้ปะเนี่ย เออ
ไอ้พอสมึงเดินเอ๋อมาก
ไปครับเออเออเก็บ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 
เก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บดิ
เอาขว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 า
นี่ให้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 มังกรช่วยเล่นเล่นดีเร็ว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 
พี่
ช่วยหน่อย
ไม่เจอคนพี่แบงค์อยู่ไหนฮะ
มอบมอบมอบ
เออ
บอกกดอะไรวะ เกมนี้
นี่
นี่ไง
ไหนดูจานแบงค์หน่อย
อันนี้ย่อนี่
เออเออมันไม่ใช่ วี อาร์ ไม่ต้องหันหัวเออมันหันในเกม
สไลด์ได้นะสไลด์ได้นะ
แบงค์แบงค์กดอะไร
กดสไลด์สไลด์
สายอยู่พี่สายอยู่น้องมืออาชีพเล่นกันโธ่ พี่สายเกมเมอร์ไปแล้ว มืออาชีพเล่นกัน
ยิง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 เออยิงยิง
ยิง ยิง
เออ เก็บเพอะเชื่อกูอะเก็บโทรศัพท์ไปซะ ไอ้เหี้ยเล่นกากกันชิบหายมึงเก็บโทรศัพท์ไปแล้วไป
พี่แบงค์ไงผมแบกคนเดียวดิพี่ไม่ดีเลยเนี่ย
อุ้ยเหี้ยใช้ข้อแบก ตอนนี้พอนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเวียนหัวกันไม่ใหญ่ฝากด้วยนะครับสำหรับเกม Apex Legends Mobile นะครับฝากดาวน์โหลดด้วยแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store แล้วก็ App Store นะครับผมอย่าลืมไปโหลดมาไว้เล่นกับพวกผมนะครับแล้วก็มาเล่นกับน้องๆด้วยนะครับ
เผื่อเจอเผื่อเจอกันในเกม
อ่า
ใช่
แล้วพี่อ่ะเวลาแบบเล่นเกม
พี่พี่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้พี่เก่งแล้วเมื่อกี้พี่กาจับที่พี่เก่งแล้ว
แล้ว แล้วแล้วแล้วพี่นอกนอกจากเล่นเกมพี่มีอะไรทำไหมพี่
ปกติปกติชีวิตพี่ไม่ทำอะไรนะปกติเออเดินเตะๆแล้ว
ไม่ใช่พี่พี่พี่ทำอะไรไหมพี่ทำอะไรไหม
อ๋อก็มีก็มีทั่วไปก็มีแบบอย่างพี่เคยฝึกอยากฝึกเล่นกีตาร์อยากร้องเพลง
ปรากฏว่า
ใช่เหรอ
แต่ปรากฏว่าล่ม
เอ้า
ดีเจ็บนิ้วดิเฮียกีตาร์ซื้อมาแล้วแพงไม่ได้เล่นเลยทิ้งทั้งอันเลยสุดท้าย
ด้านด้านมือ
ได้มันมือมัน
หน้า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 
ไม่ใช่มือ
หน้าด้านหน้าตอนถูไม่เป็นไรเลยแต่มือถูจุดเจ็บเฉยเลยงั้นแนวนี้แล้วกันไหนๆวันนี้เนี่ยเราได้เจอกันแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
พี่ว่าเราโชว์ให้ฟังหน่อย
พกมาด้วย
เออพกมาด้วยสักหน่อยสักหน่อย
โชว์
ขอฟังข้าวหลามบ้างไอเวน เอาสักเพลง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 ขอสักเพลง
ที่นะ
ก็เธอน่ารักอะไรขนาดนั้นจะทำให้ฉัน
แบงค์
อีกรอบ
แบงค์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 
แบงค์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 
เล่นทำไมเล่นทำไมวะอะไรอะไรอะไร
ที่ฉันชอบแอบเก็บเธอไปคิดว่าฉันแอบชอบเธอ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยกูอยู่ไม่ต้องเรียกกูแล้วกูอยู่นี่เออเรียกก็เรียกกูจังไหนๆเราเล่นมาหลายแล้วพี่ขอแจมเพลงเราด้วยร้องเลย
เมื่อกี้เพลงเพลง
เอาเพลงนี้เลยเอาเพลงเลย
สอนสอนได้ไหมมี
เออ
ร้องไห้
เลย
เอาเอาไม่ใช่จะร้องทำไมล่ะเอาท่อนเมื่อกี้เอาเพลงเมื่อกี้เลยเพลงเมื่อกี้เลย
จะเป็นชอบแอบเก็บเธอไปคิดถึงวันที่เราได้ใกล้กัน
นี่ทำไมร้องให้มันเพราะวะ
มามามาพี่แบงค์
คนนักร้องไง
เอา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 สไตล์พี่แบงค์ชวนชื่นเลย
แบงค์ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ชวนชื่นเออที่พี่แจ๊ด อ่ะชอบแอบเก็บเธอไปคิดแล้วอะไรนะ
วันที่เราได้ใกล้
อ้าวถึงวันที่เราได้ไกลกันอ่ะได้ได้
มาท่อนเดียวท่อนเดียว
เธอไปคิดถึงที่เราได้ใกล้กัน
เออ
ได้
เอามา
โชว์
ที่
วันเดือนปีเอ้า
แอบเก็บเธอไป
ตายตรงวันเดือนปีเลยแหละไม่รู้ไม่ขึ้นเท่าไหร่เนี่ยแกล้งพวกก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยอะไรกูรวมหมดแล้วเนี่ย
กูหารูลงไม่ได้
เออสมองกูเจ๊งหมดแล้วเนี่ย
วันวันทูทีมา
ชอบแอบเก็บเธอไปคิดถึงวันที่เราได้ไกลกัน
ชอบแอบเก็บเธอไปฝันถึงวันนั้นที่ได้พบเธอ
เรียนมาแค่นี้
เธอน่ารัก ทำให้ฉัน ที่ฉันชอบแอบเก็บ
ครับพี่ ไม่ไม่ต้องเรียกกู
แอบชอบเธอ
เอาหัวไปลงไป
พี่แบงค์
เออไม่ยิน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวจบรายการแล้วเดี๋ยวเราส่งพี่แบงค์ลงตรงนี้ดีกว่าครับ
ไม่ใช่กูส่งว่าส่งมึงเออนะตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราถึงสยามแล้วนะครับ เรามาส่งน้องๆแล้วนะครับงานวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆ Yes Indeed ก่อนเลยนะครับจริงๆขอบคุณน้องมาก
ขอบคุณพี่แบงค์
ขอบคุณครับเออ
ก็ก่อนก่อนก่อนจะไปก็
ฝากหน่อย
ฝาก
ฝากเลย
ช่องทางการติดตามของน้องๆแล้ว
ต้องขอบคุณเลย
นะฮะ
ก็ฝาก Yes Indeed ด้วยนะคะ จะมีเพจ Facebook แล้วก็ ไอ จี แล้วก็
ครับผม
YouTube นะที่พวกเราจะรายงานตารางงานตารางอะไรต่างๆ ให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ
ครับผม
ชื่อว่า Yes Indeed Band เลยนะคะ
เย้
ครับผมไงก็สุดท้ายนี้ไงฝากเกมนะครับ Apex Mobile ด้วยนะครับ และช่องทางการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store แล้วก็ App Store นะครับผม และสามารถเข้ามาพูดคุยหรือว่าติดตามเนี่ยข่าวสารได้ที่ Discord นะครับ อี เอ Thailand Apex Legends Mobile นะครับผม นะสุดท้ายนี้ยังไงก็ขอฝากพวกเราแล้วแล้วก็ฝากน้องๆ Yes Indeed ด้วยนะครับ
ใช่
เป็นแบบว่าน้องๆที่แบบว่าเรียกได้ว่ามา run วงการจริงนะ
ใช่เรียกว่าแบบว่าทำให้สยามแตกอ่ะ
จริง
ของจริง
ทำให้แบบว่าสยามกลับมาคึกคืนแบบสนุกกันได้
ใช่ครับ หลังจากโควิดไปนานเนาะ
อ่ามาสุดท้ายแล้วตะโกนพร้อมกัน Yes Indeed นะครับผมหนึ่งสองสาม Yes Indeed นี่กูอยู่ห้องเรียนหรือเปล่าเนี่ย
มัน
เอาไปไปครับผมเลยครับ
นี่ต้องชวนคนนี้คุยเยอะ
อ่ามังกรต้องจะคุยเยอะเหรอมังกรไม่ค่อยพูดเหรอ
ไม่พูดเลย
ไม่พูดเลย
ใช่เป็นใบ
มังกรมันเก็บลิ้นไก่ไปแล้ววะ
พอเขาบอกว่าเอ้ยเราได้ไปสัมภาษณ์น้องๆ Yes Indeed พี่ก็แบบว่าพี่เล่นในเกมอะเนาะพี่ก็ไปไป search ดูทำการบ้านมา พี่นึกว่าเราแบบว่าสิบโซนโซนสิบแปดอะไรเงี้ย
อ๋อโกหกโกหกอายุเหรอ
จริงไม่ไม่ไม่พี่ก็เลยว่าเราแบบว่ามัธยมแบบมหกอ่ะ
ประมาณ
ไม่
ไม่ใช่หมายถึง perform เรา
พี่ไม่ได้ไม่ได้มองว่าเราแบบแบบอายุแบบดูดูแบบมีอายุแต่หมายถึงว่าเราเล่นจนเหมือนดูมืออาชีพอะ
เออดูแบบว่า
ดูมืออาชีพครับดูมืออาชีพ
อะไรอย่างเงี้ย
เขินดีไหม
เออเราเล่นบนเวทีดีครับ
เฮ้ต้องคืน
คิดก่อนเขินดีไหม
มึงภูมิใจเพื่อน
มันต้องคิดทำบ้าเลยล่ะเออ
เนาะก็คงไม่ไม่
พี่สุดยอดแล้วพี่โกนหัวกลาง stream ได้เนี่ย
ไม่ใช่เรื่องดีนี่
เรื่องดีพี่ entertain คนดูไง
เออเออ
พี่พี่พี่โกนกลางรถเลยได้ไหม
ไอ้พอสมันโกนไม่ได้แล้วไม่มีอะไรให้โกนแล้วเนี่ย
คิ้วไง
คิ้วคิ้ว
มึงบ้าหรือเปล่าเจอพวกมึงครั้งแรกให้กูโกนคิ้ว